สวัสดีครับผมเจอกันอีกแล้วนะครับผมกับ Esso Life Freedom นะครับผมวันนี้เราก็มีนัดกันนะครับผมก็ตอนนี้กำลังเก็บกระเป๋านะครับเพื่อกำลังจะเดินทางนะครับผม ไปเดินทางไป พัทยานะครับพัทยานะครับก็ เป็นอะไรที่ดีมากเลยนะครับผมก็ จะไปโอนนะครับอสังหานะครับผม เป็นของตัวเองนะครับผมหลังจากเรา ผ่อนหมดแล้วนะครับ <laughs> ผ่อนหมดแล้วนะครับ ตามจริงก็ผ่อนหมดมาประมาณเป็นปีแล้วครับผมแต่ว่าทางคอนโดเขาได้เลื่อนนะครับเลื่อนการโอนนะครับ เพราะว่าสถานการณ์โควิดนะครับผมวันนี้เราจะเดินทางกันครับไปเก็บกระเป๋านะครับผมอันนี้เป็นอสังหานะครับผม อันแรกของเรานะครับผมที่เราได้ซื้อไว้ที่พัทยานะครับผมเป็นเมืองแห่งการท่องเที่ยวนะครับผมเดี๋ยวเราไปเก็บกระเป๋ากันนะครับ นี่เราก็เก็บกระเป๋านะครับเก็บกระเป๋าเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมอันนี้เอาแต่กระเป๋านะครับผมไอ้ตัวเล็ก ไอ้ตัวนี้ไม่เอาไปนะครับมันดื้อนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปโอนนะครับ เดี๋ยวเรา เอาอุปกรณ์ขึ้นรถก่อนนะครับผม เดี๋ยวเราเดินไปหาแม่นัดก่อนนะครับผมช้ามากเลยนะครับไม่รู้ทำอะไรนะครับ <coughs> ทำอะไร อ๋อ
กินข้าวค่ะ
ชิลมากครับ <laughs> ตอนนี้รออยู่ครับรออยู่ครับรอเดินทางมากเลยครับตอนนี้
เราทานมากเลยเหรอคะ
<laughs>
กินข้าวแป๊บเดียวค่ะตอนแรกผมว่าเราไปกินบนรถ ทีนี้มันเป็นแกงหน่อไม้เหม็นปลาร้า ก็เลยกินที่นี่ให้เสร็จไปเลย
โอเคเดี๋ยวรอก่อนนะครับเดี๋ยวเราเดินทางกันนะครับผม สวัสดีนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่คอนโดนะครับ มาถึงพัทยาแล้วนะครับตั้งแต่ นู่นนะครับ ตั้งแต่ตี 2นะครับเดี๋ยวเรา มาก็ บัตรก็ใช้ไม่ได้ครับต้องเอาบัตรไปอัปเดตนะครับเดี๋ยวเราเอาบัตรไปอัปเดตก่อนนะครับ นี่เป็นบรรยากาศนะครับของคอนโดที่เรามาซื้อนะครับซื้ออยู่นะครับ ก่อนมีตึกเดียวนะครับตอนนี้มี2ตึกแล้วนะครับ นี่ เมื่อคืนมาก็ตากผ้านะครับ เราอยู่ชั้น5เอาของก่อนนะครับ จะมี2ตึกนะครับตึกแต่ละตึกจะมีสระว่ายน้ำนะครับจะมีสระว่ายน้ำ ก็ อ๋อตอนนี้จะปิดนะครับ น่าจะสถานการณ์โควิดนะครับก็ ต้องปิดสระว่ายน้ำนะครับ มี2ตึกนะครับ ตึกที่ผมอยู่นี่เป็นตึกแรกครับตึก B นะครับตึก A ซึ่งเพิ่งสร้าง ใหม่นะครับ ตอนนี้เราคีย์การ์ดนะครับมาอัปเดตนะครับ <chuckles>
จ้า
<coughs> นี่เราก็มาถึงห้องแล้วนะครับ เมื่อคืนนี้มาถึงตี 2นะครับ ก็ เปิดเข้ามาก็ ตกใจมากนะครับ ห้องรกมากนะครับ ทั้งฝุ่นนะครับ ทั้งหยากไย่นะครับ เยอะมากครับ ก็ได้พากันทำความสะอาดห้อง ครับห้อง อันนี้ต่อไปก็น่าจะ ทำให้คนเช่านะครับ ใช่ไหมครับ
ค่ะมั้งคะ
มั้งคะ
ก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะต้องดูก่อนค่ะ
ต้องดูก่อนนะครับผม เดี๋ยวเราก็จะไปทำเรื่องนะครับ โอนกันนะครับ เดี๋ยวมาดูบรรยากาศโดยรวมนะครับ อันนี้ก็เป็นวิวโดยรวมนะครับ ของคอนโดนะครับ ที่เรามาซื้อนะครับ ครับ ท้องฟ้าสดใสนะครับ ทางนู้นจะเป็นทะเลนะครับ ทางนู้นจะเป็นทะเลนะครับ แล้วก็ข้างล่างก็จะมีสระว่ายน้ำนะครับ เนี่ย เป็นสระว่ายน้ำนะครับ แล้วก็ตึกนู้นก็มีสระหนึ่งนะครับสระว่ายน้ำนะครับ ก็ทิ้งห้องไปประมาณเกือบ1 ปีนะครับ ประมาณปีนึงนะครับผม ครับ
ตอนท้องก็ไม่ได้มาอีกเลย
ใช่ครับ ตั้งแต่ท้องซุปเปอร์ไปก็ไม่ได้มาอีกเลยนะครับ
อืม
เมื่อวานนี้มาก็ตกใจครับ ทั้งฝุ่นครับ
ทั้งฝุ่นทั้ง อะไรนะทั้งลา
ทั้งฝุ่นทั้งรานะครับ ขึ้นเต็มเลยนะครับ แล้วก็เนี่ยครับ ก็ว่าจะทำเป็น ห้องเช่านะครับ ต่อไปครับ อันนี้ก็จะรกๆหน่อยนะครับผม กำลังเคลียร์พื้นที่นะครับ โอเคนะครับผม เดี๋ยวเราจะไปทำการโอนกันนะครับ หน้าตาเจ้าของห้องนะครับ <laughs> โอเคครับ อะไรมันจะร้อนขนาดนี้ ร้อนมากครับ ตอนนี้เราก็อยู่กรมที่ดินแล้วนะครับ กรมที่ดินจังหวัดชลบุรีสาขาบางละมุงนะครับ เดี๋ยวเราไปติดต่อนะครับผม อ๋อ ชิ้นแรกชิ้นแรก เห็นไหม ตอนนี้เราก็อยู่ อะไรวะ กรมที่ดินกรมที่ดินนะครับ ตอนนี้ทางคอนโดก็ ดำเนินเรื่องให้อยู่นะครับผม เราก็มานั่งรอชิวๆก่อนนะครับ <laughs> <chuckles> ครับเสร็จสมบูรณ์นะครับผมนะครับใบโฉนดเรียบร้อยนะครับ วันนี้ ทำเอกสารนะครับผมทั้งวันนะครับ <laughs> ทั้งวันนะครับ วันนี้ทำเอกสารนะโอ้ยเป็นไงครับ เดี๋ยวห้องนี้ก็ เดี๋ยวสักหน่อยก็อนาคตก็น่าจะ เปิดเช่าครับ ไม่เปิดเช่าก็ขายนะครับ <laughs> นี่ครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศโดยรวมของคอนโดนะครับ ครับ ก็เสร็จสิ้นไปด้วยดีนะครับผมของการโอนนะครับ เดี๋ยวเราก็เดินทางกลับบ้านกันนะครับผมให้ เศรษฐกิจนะครับกลับฟื้นตัวกลับคืนมาก่อนนะครับ เดี๋ยวเราก็ อาจจะมาทำเป็นห้องเช่านะครับ หรือไม่ก็อาจจะขายนะครับผม ก็ เก็บของเดินทางนะครับ ไอ้ติดบ๊ายบายหน่อยเร็ว <laughs> ก็วันนี้ก็เดี๋ยวเดินทางกลับบ้านกันนะครับผมอุดรธานีนะครับผมนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ เสร็จสิ้นไปด้วยดีนะครับผมสวัสดีครับ เจ้าของครับเจ้าของ <laughs>